ฝ่ายคุณพ้น
แล้วเมื่อย
อังสุมา
เย็นยันไข่เลย
เสียงอะเหรอ
ผู้มีวิชาจิตรกร เป็นผู้ชำนาญแน่นอนอยู่ใน นครพม่าเหนือ ฝีมือวาดรูป ฉันเลิศเขียนให้เกิดจินตนาการ ทั้งสีน้ำมันลายเส้น ทั้งสีน้ำมันลายเส้น ใครมองใครเห็น ก็ต้องเชื่อทั่วโลกต้องให้ ยกนิ้ว ทั้งเขียนวิวเขียนภาพใครมองก็ทราบซึ้งใจ มองเท่าใด ก็ไม่เบื่อ องค์บาสลอง ท่านดี ท่านปราณี ท่านปราณีเกื้อหนุน ได้รับพระมหา การุณาธิคุณ เพราะท่านการุณ ล้นเหลือพระท่านโอรานปลาใส พระมีน้ำใจ จุนเจือ
ว่าฝนฟ้าเจ้าข้าเอ๋ย เจ้าภาพเขายังไม่จ่ายสตังค์เลยอย่าตกลงมาอีกเลยฟังที่พูดถ้าเจ้าภาพจ่ายตังค์เมื่อไหร มึงตกมาหาใหญ่ๆมึงอย่าหยุด
เฮ้ย
จ่ายยัง ยังไม่จ่าย เล่นไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งตกอย่าตกอย่าตก
เข้าใจแล้ว
เอาไปพูดถึงเดี๋ยวมาใหญ่
<laughs> เดี๋ยวเราต้องเล่น
กับข้าวที่นี่
กับข้าวอ่ะ
อร่อยแน่ๆอร่อยไม่แพง ที่อื่น
ขอให้เป็นตลกให้เป็นตลกไม่ได้ให้เป็นพระเอก
อร่อยอร่อย
เคยเป็นแล้วไม่มีคนดูพ่อ
ก็สภาพอย่างพวกเรา
ร้องเพราะซะขนาดนี้
ข้าวจะกำน้ำจะเกินอร่อยกว่าที่อื่นไม่น้อย ไปเล่นของด่านลิเกกินข้าวดิบวิ่งขี่กระปิบกระปอย
ครับ ข้าพเจ้าเองมีชื่อว่าอังซูมามึงชื่ออะไรวะ
อังสุเมิร์ฟ
อังซูเมิร์ฟ
กูชื่อเศรษฐา
กูถามคำหนึ่งเงินกู้เมื่อไหร่จะได้หมื่นหนึ่งอะได้ไหมดิจิตอลเนี่ยเงินดิจิตอลได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม
กูยังมึงจะถามกูได้ยังไงล่ะชิบหาย
ได้ไหมกูจะได้ไหมเงินดิจิตอลกูจะได้ไหมกูกูอยากรู้แค่นั้นเอง
เอาจริงๆแล้วเงินดิจิตอลเนี่ยมันกำลังจะมาแต่ว่าใครคนอื่นอาจจะได้แต่กูเนี่ยไม่ได้แล้ว
เพราะ
เพราะตอนแรกเขาอะไม่ลงทะเบียนแล้วเขาแจกทุกคนตอนหลังเขาลงทะเบียนแล้วเพราะเขาจะแจกแต่คนจน
อ๋อเออใช่
เขาก็ให้ถ่ายบัตรประชาชนไง
อ่า
ถ่ายบัตรประชาชนส่งไปแล้วก็ให้ถ่ายรูปตัวจริง
อ๋อ
เออกูก็เลยไม่ผ่านอีตรงนี้นี่แน่
ไม่ผ่านได้ไงมันก็ถ่ายรูปส่งให้เขา
เอาก็บัตรประชาชนทำตอนสิบห้าแต่ตอนนี้อายุสามสิบแล้วกูไม่เหมือนประชาชน
แล้วตอนเนี้ย นี่หัวมึงไปโดนเหี้ยอะไรมาเนี่ย ไปนอนไปนอนให้หนูแทะเหรอ
ไม่ใช่กูแพ้หมอน
โอ้โห
กูคิดว่าพ่ออ้อมเมียมึงกัด
<laughs> เมียกูใส่ผ้าอ้อม
เราเป็นทหารกัน
ใช่
นี่แล้ว
ขององค์ทำไม
แล้วยิ่งโอ้โหนี่ไอ้นี่ไอ้อังสุมานี่ฝีมือการวาดภาพสุดยอด
มึงพูดไปเลย
โอ้เก่งมากมึงเก่งจริงว่ะ
กูเนี่ยเป็นจิตรกรชั้นเอกของเมืองนี้พม่าเหนือ
นี่กูไม่อยากจะคุยนะมึงวาดรูปมึงก็วาดในแค่ประเทศนะแค่ในประเทศกูนี่วาดต่างประเทศเราแล้วนะ
โอ้โหมึงว่าต่างประเทศด้วย
กูไปประเทศฝรั่งเศสนี่วาดภาพให้ประธานาธิบดีเขาฝากเขาเขาดูเนี่ยนะ
เออ
ประธานาธิบดี
เออประธานาธิบดีเนี่ยเขาดูเนี่ยมึงเชื่อไหมพอ
เป็นไง
ทำไม
เขาดูรูปกูเนี่ยเขายกนิ้วให้เลยนะ
โอ้ยนึกยิ้มเยี่ยม
เออนิ้วกลางเนี่ย บอกกลับประเทศมึงไอ้สัตว์ไป
<laughs> มึงนี่ยังพูดอวดอีก
เออเอาได้ข่าวว่ามึงไปวาดที่อังกฤษเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
ฮะ
เออ
ไปวาดที่อังกฤษเป็นไงบ้าง
ก็ดีไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรครับดีดีดีครับ
อ้าวไอ้สัตว์ไม่เอาซะแล้ว
<laughs> มึงจบง่ายจังวะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย
เฮ้ย
เออ
เออไม่สบายไปหาหมอมานะครับแม่วันนี้อาจจะเล่นลิเกไม่ค่อยเต็มที่
เออ
นะครับ
ไม่ค่อยสบาย
เพราะว่าหนูมีปัญหาเรื่องปอดข้างขวาเป็นหนองนะครับก็ไปผ่าตัดมาเพื่อเจาะหนองออก
อ๋อ ใช่
ครับผม
อันนี้ก็ได้สองอาทิตย์แล้วก็เมื่อเช้าหมอโทรมาให้ไปผ่าตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม อ๋อ
เออหมอลืมกระเป๋าเครื่องมือไว้ข้างใน
เป็นปอดมึงต้องรักษาให้ดีนะไอ้มิน
อืม
เหมือนเมียกูเนี่ย
ทำไม
พอเป็นโควิดเนี่ยเขาบอกลงปอดลงปอดคราวนี้อีนี่มันไม่เชื่อไงก็เลยไปหาหมอหมอตรวจปุ๊บไม่เจอ
อืม อืม โอ้โหไม่ไม่เจอโรค
ไม่เจอปอดอ่ะ อีที่แล้วปอดไปไหนกูไปหาปอดให้เมียแป๊บ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เล่นลิเกก่อนแล้วก็ไปหา
เออ
เออ
วันนี้ได้เวลาแล้ว
ขึ้นเฝ้าดีกว่า
ใช่เออเอยจัดแจงเออ
เออ
เอยแต่งกาย
ไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านกัน
เออ ไม้เดินทาง
วันนี้กูทะลุเป้าแล้ว
เออเออ เออ องค์บาสลองไปเพื่อน
ไป
ขึ้นเฝ้า ไอ้มิ้นไป
คำสั่งขององค์บาสลอง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ให้หมู่อมาตย์ราชบริพาร เข้าเฝ้า เป็นการด่วน แหมลำสวยสักขนาดนั้น